สวยไหมคะพี่น้อง ตะวันลงแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังส่องขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้อง ยังอันนี้อยู่นะคะ ดูบรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ อันงามมากเลย ตอนเนี่ยค่ะ ตะวันลงแล้วนะคะ แต่เพิ่นก็ส่องค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากอีกแล้วจ้า วิวสวยๆ เนาะค่ะเนาะ ตั้งเลย เห็นไหมคะ เหมือนลูกช้างเลยนะคะ เขาลูกน่ะสวยค่ะ แดดก็ลงแล้วค่ะพี่น้อง แดด ตะวันยามเย็นเนาะค่ะเนาะ มันยังแสงมากค่ะพี่น้อง เหมือนอ่อนๆ เนาะ แดดอ่อนๆ นะคะ ดูค่ะ สวยนะคะ สวยมากมายเลย บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ จ้า เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ตะวันลงแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังส่องขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้อง ยังอันนี้อยู่นะคะ ดูบรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนี่ค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนี่ค่ะพี่น้องคะ ตะวันยามเย็นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ ดีมากเลยค่ะ ลม สวยไหมคะพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ ตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดีๆ จ้า เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ สวยไหมคะ สวย บรรยากาศยามแลงๆ จ้ะพี่น้อง ดูเขียวงามมากเลย มองไปทางใดก็เขียวสดงดงามมากเลยนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมจนจบนะคะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฝนก็ลงไปปล่อยอยู่ค่ะ พอกระยุกกระยิกอีกรอบเด้อค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าลงแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยัง ส่องขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้องยังอันนี้อยู่นะคะ ดูบรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆดีมากเลยค่ะ ลมสวยมากเลยค่ะพี่น้อง สวยๆเลยค่ะ แต่ว่า ดูวิวยามแลงด้วยค่ะพี่น้องดูค่ะ ดูเขาลูกนั้นนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูวิวยามแลงจ้ะพี่น้องพอกระยุกกระยิกอีกรอบเด้อค่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ สวยไหมสวยไหม อืม บรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะเด้อ สวยงามมากเลย สวยไหมคะพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆตอนเย็นนะคะค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากอีกแล้วจ้า วิวสวยๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ วิวสวยๆแต่ว่าลงแล้วเนาะค่ะแต่ก็ยัง ส่องขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้องยังอันนี้อยู่นะคะ ดูบรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตะวันลงแล้วเนาะค่ะแต่ก็ยัง ส่องขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้องยังอันนี้อยู่นะคะ ดูบรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆดีมากเลยค่ะ ลม เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ สวยไหมคะพี่น้อง ลมพัดเย็นๆนะคะ ฝนก็ไปปล่อยลงมามิดหน่อยๆค่ะ เย็นสบายค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ทุกท่านบรรยากาศยามเย็นๆดีมากเลยค่ะ โล่งแสงมากค่ะพี่น้องเหมือนอ่อนๆเนาะแดดอ่อนๆนะคะ ดูค่ะ สวยนะคะ สวยมากมายเลย สวยไหมคะพี่น้อง สวยไหมคะพี่น้อง น้อง ฝนก็ลงปล่อยๆอยู่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ วิวสวยๆ แต่ว่า บรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะเด้อ สวยงามมากเลย โอ้ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเด้อ เบิ่งค่ะ ดูค่ะพี่น้องค่ะ ฝนก็ลงปล่อยๆอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูค่ะ เขานะคะ อันนั้นเขาเรียกเขาลูกช้างนั่นแหละค่ะ สวยค่ะ ลงแล้วนะคะ ตะวันลงแล้วค่ะ ลืม ขออภัยด้วยค่ะ ตะวันลงแล้วค่ะ แต่ก็ยังบ่ลง ตะวันยามเย็นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศค่ะ ดูค่ะ เขานะคะ อันนั้นเขาเรียกเขาลูกช้างนั่นแหละค่ะ สวยค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมจนจบนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า บรรยากาศยามเย็นๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมจนจบนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า นี่ค่ะ ดูค่ะ เขานะคะ อันนั้นเขาเรียกเขาลูกช้างนั่นแหละค่ะ สวยค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมจนจบนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะ วิวสวยๆ แสงมากค่ะพี่น้อง เหมือนอ่อนๆเนาะ แดดอ่อนๆนะคะ ดูค่ะ สวยนะคะ สวยมากมายเลย สวยไหม สวยไหม บรรยากาศยามเย็นๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดูค่ะ เขานะคะ อันนั้นเขาเรียกเขาลูกช้างนั่นแหละค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ ดีมากเลยค่ะ ลม ดูวิวยามแลงเด้อค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ดูเขาลูกนั้นนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูวิวยามแลงจ้ะพี่น้อง สวยไหมคะพี่น้อง สวยมากเลยค่ะพี่น้อง สวยๆ เลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆ ดีมากเลยค่ะ ลมอากาศยามแลงๆ จ้ะพี่น้อง ดูเขียวงามมากเลย มองไปทางใดก็เขียวสดงดงามมากเลยนะคะ ดูค่ะ